เนี่ยเป็นของเราแล้ว นี่คือเอาไปใช้ได้เลยคันนี้ ไม่เชื่อไปถามพนักงานเขาได้
ใช่ค่ะ ซื้อแล้วหรือว่าซื้อแล้ว
นี่ปกติถ้าไม่ซื้อไม่ให้กุญแจไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่ซื้อแล้ว Hi guys, welcome to Fiza Vlog นะฮะ วันนี้นะฮะ ผมจะมาซื้อมอเตอร์ไซค์ไปเซอร์ไพรส์แม่ทุกคน นี่ดูด้านหลังผมเห็นไหมนี่ คือแบบตื่นเต้นจริงๆนะคลิปนี้นะผมรอวันนี้มานานมากแล้วทุกคนใช่ แล้วก็วันนี้นะฮะ เป็นวันที่ผมพร้อมแล้วทุกคนจะมาออกมอเตอร์ไซค์ทุกคนตบมือ เอาคันไหนดีครับแบ คันไหนดี เดินดูก่อน เดินดูก่อนนะฮะ มา คือก่อนหน้านี้นะ ผมได้ไปคุยกับแม่ๆแล้วแม่แบบชอบแบบสกูปปี้เขาเรียกใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่ามีมีสีไหนอะไรยังไงบ้างทุกคนมา เอาคันนี้ให้แม่นะ จริงๆ แม่น่าจะชอบทุกคนว่า เออได้ได้ นี่คือสกูปปี้ทุกคนดู สีน้ำเงินเหลืองทุกคน แดงขาว แดงขาว มีสามคันนี่เองอะทุกคน ใช่ไหมน่าจะใช่ แม่ชอบสีเขียว แต่ที่นี่สีเขียวไม่มี สีนี้ใกล้เคียงสุดละ มันโทนเดียวกันไหมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมว่าสีนี้แหละสวย เดี๋ยวผมจะไปคุยกับพนักงาน ติดต่อกับพนักงานนะ โอเคทุกคนคือผมอะอายุแค่สิบเก้าปีทุกคนไม่สามารถซื้อมอเตอร์ไซค์เป็นชื่อตัวเองได้ทุกคนเข้าใจไหมมันก็เลยต้องให้พี่สาวผมมาจัดการทุกคนดูนะครับ ก็ตอนนี้กำลังติดต่อกับพนักงานเขาอยู่ อันนี้คือใหม่ล่าสุดใช่ไหม
ใหม่ล่าสุดเลยจะเป็นแบบนี้นะคะ
คันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อย่า
กะครับคือผมจะเซอร์ไพรส์แม่ครับเดี๋ยว
จะใช้ให้แม่ได้
เดี๋ยวผมจะให้แม่ผมมาตรงนี้
ได้
แล้วก็ผมขอตั้งรถที่เดิมก่อนได้ไหม
ได้ได้อย่า
นะให้มันเนียนๆแล้วก็เดี๋ยวแม่ผมมา
อ่า โอเค
โอเคครับคือกะเขาบริการดีมากทุกคนนะ
อย่า โอเค ขอบคุณค่ะ
ก็
ถ้าสนใจยังไงรถ
อ่า
Honda นะคะ ทุกรุ่นเลยมาที่นี่ได้ Honda ที่ทานภูผาภักดี ตรงข้ามกับโนโนติดกับอเมซอนได้เลยนะคะ
อ๋อครับผมตอนนี้เขากำลังเอารถไปจอดที่เดิมทุกคนนะให้มันดูเนียนๆนะทุกคนใช่คือแต่ว่ามันก็มีข้อสังเกตอยู่นะคือรถคันนี้มันมีป้ายไงคันอื่นไม่มีไงใช่หวังว่าแม่ผมไม่เห็นนะ ตอนนี้นะฮะผมกำลังจะไปรับคุณแม่แล้วก็จะบอกคุณแม่ว่าแม่ครับเดี๋ยวเรามาขึ้นรถคันนี้ไปเที่ยวทะเลกันผมก็จะพาแม่ไปทะเลก่อนหนึ่งรอบแล้วก็หลังจากนั้นขากลับเนี่ยผมจะบอกว่าเอ้ยแม่เดี๋ยวแวะดูรถไหมดูเฉยๆอ่ะเออแล้วก็ แม่ก็แวะแหละผมว่าพอแวะปุ๊บเราก็ถามแม่ว่าเออคันไหนดีคันไหนดีอะไรเงี้ย เออแล้วก็ผมก็ไม่รู้นะว่าแม่จะชี้คันไหนนะแต่ว่าผมจะพยายามชี้ไปคันที่ผมได้ได้ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วทุกคนใช่แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะบอกพี่พนักงานว่าพี่ครับขอกุญแจคันนี้ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็โอเคพนักงานให้กุญแจปุ๊บแล้วก็ผมก็จะพาแม่ไปวนหนึ่งรอบนะทุกคนนะแล้วก็ระหว่างนั้นผมก็จะบอกแม่ว่าเอ้ยแม่เนี่ยผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยดูกุญแจอะไรเนี่ยเออแล้วก็เรามาดูกันฮะว่าคุณแม่ของผมจะมีปฏิกิริยายังไงทุกคนนะโอเคตื่นเต้นมากๆทุกคนอ่ะคือแบบ เออผมไม่รู้จะเป็นยังไงทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันฮะทุกคนว่าจะเป็นยังไงทุกคนตื่นเต้นจริงๆตอนนี้โอเค เดี๋ยวไปรับแม่ก่อนนะทุกคนนะ คุณแม่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณแม่ไปทะเลทุกคนนะ ไปปะ
ทำอะไรได้เลยแบบนี้
กินข้าวไงไปปะ
อ๋อ อ๋อเที่ยงพอดีใช่ไหม
ใช่
เออไปกำลังกำลังหิวของเราเป็นแบบดักซับ
นักบินไง นักบิน ได้ไหม
ไม่ได้
No. <laughs> ไม่ได้เหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปทะเลกันดีกว่าพาแม่เที่ยวฮะวันนี้ทุกคน
อืม
อยากเที่ยวไหม
อยาก
มิง
อืม
เดี๋ยวแวะดู
อะไรอีกแล้ว
ดูรถไหมที่มิงบอกมิงชอบดูรถเดี๋ยวแวะดูก่อนนะแวะแวะดูก่อนแป๊บนึง
ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
อ่านี่โชว์โชว์รูมนี่เลย
แวะแล้วไม่ซื้ออายเขา
อ๋อดูก่อนเลย
จอดได้ไหมจอดได้ไหม
จะไม่ได้นี่
จอดได้
วันนี้มาทำคลิปก่อน ทำคลิปดูรถแล้วก็หนึ่งปีข้างหน้าเรามาซื้อ แล้วก็คลิปนี้ก็เก็บไว้ดูในปีหน้าว่าเราทำได้แล้ว แต่ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนเลยไปไปเรียกเราจะเอาคลิป
โอ้แบบซื้อไม่เอาดีกว่าอายคน
นะสอบถามได้ค่ะไหมคะ
ถ้าอยากได้สตาร์ทมือเนาะ
อยากได้สตาร์ทมือ
คือนี่คือมาดูใช่ไหมอายคน
<laughs> มาดูก่อนมาดูก่อน ต่อไป
สีขาว
เออที่วันก่อนที่ว่าไม่จะเอาสีเขียวนั่นแบบไหนอ่ะ
สีเขียวอ่ะมีชอบมีชอบสีไหนที่สุดนะ
ไม่รู้อ่ะ ชอบอย่างเดียวถ้าไม่ซื้ออายกะเขา
อ๋อ
เสียงแรง
เดี๋ยวขอเวลาหนึ่งปี
ลูก
<laughs> หนึ่งปีหนึ่งปีเดี๋ยวซื้อให้ชอบชอบคันไหน
อันนี้คือเหมือนกันแต่ว่าทำสีไม่เหมือนกัน
เหมือนกันอ่ะ
สี
อ๋อ
อันนี้เป็นสีแดงรุ่นนี้จะมีอยู่สามจะมีอยู่สี่สีจะมีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินเหลืองคือคันนี้ค่ะน้ำเงินเหลือง
มันปะ อ๋อนี่น้ำเงินเหลือง
แล้วก็สีดำด้าน
สีน้ำเงินแต่ดูมืดนะ
อ่า
นี่ไม่ชอบสีมืด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอกุญแจรถคันนั้นนะจะไปวน
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองคันนี้เลยโอเคไหมคะ
อ๋อคันนี้
ให้ลองคันนี้ได้ได้
ให้ลองได้ด้วยเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองคันนี้กัน
บ้าเลย
ไม่เป็นไรก็กุญแจได้ใช่ไหม
ได้ได้ค่ะ
โอเคได้แล้ว
เดี๋ยวให้กุญแจลองเลย
ได้เลยพิซซ่าและลองนี่มันไม่เป็นไม่เป็น
ใช่ค่ะอ่า
มามา
คือลองได้ใช่ไหมเนี่ย
ลองได้ลองได้
เดี๋ยวผมขับออกไปได้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
แต่ถ้าผมไม่กลับมาก็
บ้าเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมพาแม่ไปซิ่ง
ได้จริงเหรอกลับไปได้จริงเหรอไอ้ไอ้ขับดู
แม่ไม่เชื่อว่าเขาลองได้ทุกคน
ไม่ให้กลับจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้กุญแจแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปวนกันนะทุกคน ไปไปที่เขื่อนไหม
อย่าไปหน้าเลยรถเขา
เดี๋ยว ไม่เป็นไร
เออจะซื้ออีกปีนึงอ่ะอายคนเนี่ย
มาเอามาลองก่อนไง
จอดตรงเนี้ย
โอเคเดี๋ยวผมจะให้แม่ผมลองขับ
ถ้าฟิซซ่าอยากซื้อนะ มีว่าสีแดงสดสวยอ่ะ
สีแดงเหรอ
อืม
อืม
สีแดงสวย
แม่ผมชอบสีแดงทุกคน นี่มาถึงแล้วที่เขื่อน เป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ลองขับชอบไหมคันนี้
ชอบมันมันดีอ่ะ
คันเดียว
คันใหม่ก็อย่างว่าแหละ
คันใหม่ตรงไหนไม่ใช่ไม่ใช่คันใหม่อีกยังไม่ได้ซื้อ
ไม่ใช่หมายถึงว่ารถ ใหม่จากร้านอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าอยากซื้อนะเอาสีแดงอ่ะมีชอบสีแดง
ย้ำจะเอาสีแดงทุกคน
อยู่นานไม่ได้รถเขา
โอเคไม่รู้ไหม ไอเนี่ยเราซื้อแล้วหรอเนี่ย ดูแลเขาให้กุญแจ
ก่อนจะไปดูคลิปมีอะไรจะบอกตอนนี้เซฟิจาร์ดบ็อกมีขายแล้วนะ
สีน้ำเงินขาว
สีแดงขาว
สีดำทองผมรับ pre-order แค่สามสิบตัวเท่านั้นทุกคนหลังจากนั้นเสื้อตัวนี้จะไม่สามารถหาซื้อได้อีกเพราะว่ามันมีแค่สามสิบตัวในโลกทุกคนตบมือ โอเคทุกคนไปดูคลิปกันต่อไป ไอเนี่ยเราซื้อแล้วหรอเนี่ย ดูแลเขาให้กุญแจ
อ๋อก็ขับมาเขาก็ต้องใส่กุญแจเลย
ไม่ถ้าไม่ซื้อเขาไม่ให้ขับออกมาแบบนี้หรอก นี่เรา
เอ้า
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเป็นของเราแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
สะใภ้เหรอ
ใช่นี่คือเอาไปใช้ได้เลยคันนี้ ชอบไหมสีนี้ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบเลยใช่เหรอนี่สะใภ้
ใช่เซอร์ไพรส์เพราะว่า จริงๆเขาไม่ให้เอาออกมาลองวันนี้หรอกถ้าไม่ถ้าไม่ได้ซื้ออ่ะนี่คือซื้อเรียบร้อยแล้วดู ไม่เชื่อไปถามพนักงานเขาได้
ทิ้งร้านแหละไม่เอา
เดี๋ยวเราจะกลับ เอาทิ้งแล้วเหรอดูได้มอเตอร์ไซค์ทิ้งผมเลยทุกคนดู ทิ้งแล้วหนูป้ายแดงนี่ดู นี่สามสามครั้งเขา
ซื้อให้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ซื้อแล้วหรือว่าเพิ่งมาคุย
ซื้อแล้ว
นี่ปกติถ้าไม่ซื้อไม่ให้กุญแจไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่นี่ซื้อแล้ว ทุกคนนะคือผมจะบอกว่า ตอนที่พ่อผมป่วยอะทุกคน ผมเลยบอกกับพ่อผมสัญญาว่าผมจะดูแลดูแลแม่ให้ดีที่สุดทุกคน ผมจะดูแลแม่แทนพ่อทุกคนแล้วแบบ หลังจากนั้นนะพ่อผมเสียผมก็ตั้งใจมากๆนะทุกคนนะ ผมก็เลย จะเป็นตัวแทนนะฮะลูกๆทุกคนอ่ะรักแม่มากทุกคนพี่ชายทุกคนรู้ทุกคนรู้หมดแล้วแค่แบบปิดเป็นความลับอ่ะ ใช่ก็ เนี่ยเป็นของขวัญให้แม่แล้วกัน ที่จริงผมอยากจะเอาคันนี้ไปเซอร์ไพรส์พ่อด้วยทุกคน แต่ผมทำไม่ได้อะทุกคน ผมอยากให้พ่อผมไปเห็นคันนี้ด้วยอะทุกคน ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม
ชอบ ตอนแรกก็ชอบสีแดงอ่ะ
ไม่เอาก็ได้ไปคืนได้ <laughs> เป็นไงบ้างครับแม่
ก็อัลฮัมดุลิลละค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ นะโอเค <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันทุกคนแต่จะบอกว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะขอเป็นกำลังใจกับทุกคนที่ทำงานทุกคนนะไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะก็สู้ๆกับงานนะฮะทำงานต่อไปทุกคนนะผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแล้วก็ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาโดยตลอดทุกคนนะทำให้ผม ได้ทำสิ่งนี้ในวันนี้ทุกคนนะขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริงๆนะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะได้สาระไม่มากก็น้อยให้กับคนดูทุกคนนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ โอ้ยนี่คันใหม่คันใหม่นี่โอ้ย